มีผู้คอมเมนต์รายงานการปฏิบัติ นะบอกในช่วงนี้ การปฏิบัติธรรมเนี่ยคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ นะในฐานต่างๆทั้งสี่ฐานเนี่ยนะตอนนี้ค่อนข้างจิตรวมค่อนข้างค่อนข้างจะแรง นะแล้วก็ มันเหมือนกับว่า มันมวลพลังในร่างกายเนี่ยมันเบา เหมือนร่างกายเนี่ยลอยภายในเนี่ยมวลพลังเนี่ยเบาแล้วก็ลอยขึ้นเล็กน้อย มีการเปลี่ยนแปลง มวลพลัง อันนี้เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อน มีการเคลื่อนไหว อันนี้ก็อาจจะอาจอาจจะจำมาผิดมาแล้วก็ในทำนองนี้ อันนี้เป็นสมถะหรือเปล่าครับ อันนี้เรื่องการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะเราจะเจริญเจริญฐานกายก็ดีกายในกายเวทนาก็ดีในเวทนาก็ดีจิตในจิตก็ดี ไม่ว่าจะเป็นฐานกายกายนอกกายใน เราจากกายนอกเข้าไปสู่กายในสู่ส่วนละเอียดแล้วดูใจเต้นจนกระทั่งถึงเข้าไปสู่ส่วนละเอียด นะจิตรวมอย่างแรงเลย มวลมวลพลังเนี่ยมันก็เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนมันเหมือนลักษณะร่างกาย มัน เบาลอยขึ้นเล็กน้อย ลักษณะอาการนี้มันพิจารณาแล้วเราเจริญหลักการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยไม่ว่าจะฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าเธอพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ บางทีเห็นกายในกายเนี่ยเป็นไปภายในบ้าง ก็คือมีสติสัมปชัญญะในฐานกายเห็นเวทนาในเวทนาเป็นไปภายในบ้าง เห็นจิตในจิตเป็นไปภายในบ้างหรือเห็นกายในกายเป็นไปภายนอกบ้างภายนอกก็คือที่กายนอกนี้ ที่กายมหาภูตรูปเนี่ยนะดินน้ำไฟลม ไม่ได้บอกนอกกายนะนอกกายนะมันนอกพระพุทธศาสนาเราเจริญสติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายเนี่ย ประเดี๋ยวก็ไปสู่กายมันหนักไปทางกายกายละเอียดบ้าง หนักมาทางกายหยาบบ้างสตินะสัมปชัญญะที่มันเกิดขึ้น บางทีก็ทั้งภายในนะทั้งภายนอกก็คือหยาบละเอียดซ้อนกันบ้าง หรือจะเป็นจิต จิตในจิตนอกกับจิตนอกกับจิตที่มีความนึกคิดกับจิตในไม่มีความนึกคิดเนี่ยมันซ้อนกันเนี่ย เวทนานอกเวทนาในเมื่อเรายืนนานๆกันมันก็มีเจ็บ ฝ่าเท้าเนี่ยพอมันดับเข้าไปสู่ส่วนละเอียดแล้วมันก็มีความเสียวความรู้สึกในส่วนละเอียดเบาๆมันซ้อนกันบ้างเห็นเน้นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเป็นไปภายในบ้าง เน้นไปทางภายในบ้างหรือบางทีมันก็เด่นชัดทางภายนอกบ้าง หรือเห็นทั้งการเกิดขึ้นให้เห็นทั้งภายในและภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเป็นไปภายในบ้างเป็นไปภายนอกบ้างเป็นไปทั้งภายในบ้างทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นในกายในเวทนาในจิตในธรรม นะหรือความเสื่อมไปใน อาการที่ปรากฏขึ้นใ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 นกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย นะ นะมันเสื่อมไปบ้างเกิดขึ้น ในฐานทั้งสี่บ้างเสื่อมไปในฐานทั้งสี่บ้างหรือทั้งความเกิดขึ้นและความ เสื่อมไปในฐานทั้งสี่บ้าง พระพุทธเจ้าก็บอกต่อไปว่าก็หรือสติว่า กายมีอยู่เวทนามีอยู่จิตมีอยู่ธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น สักแต่ว่าเป็นที่รู้เป็นที่อาศัยระลึก เราย่อมเห็น นะเราเห็นอย่างเงี้ยเห็นมันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็เสื่อมไปเดี๋ยวมันก็เคลื่อนไปตรงโน้นเคลื่อนตรงนี้ภายในกายในเวทนาในจิตของเรา สภาวะธรรมอันเนี้ย เห็นทั้งเกิดกับความเกิดขึ้นและเสื่อมไปบางในในเวลาเดียวกันในขณะจิตเดียวก็มี ก็ว่าก็หรือสติว่ากายมีอยู่เวทนามีอยู่จิตมีอยู่ธรรมมีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นสักแต่ว่าเป็นที่รู้เป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย เห็นไม่ติดสภาวะอาการนี้แต่เห็นเห็นสักแต่เห็นรู้สักแต่ว่ารู้ เธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย เรามีสติสัมปชัญญะสองอย่างในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยฐานใดฐานหนึ่งเนี่ยเราดูไปเรื่อยๆเราจะเห็น ไอ้รูปนามที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นรูปเข้าไปรู้เนี่ยเป็นนามรู้อาการที่เกิดขึ้นคือเห็นทุกข์ ความดับทุกข์สองอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราจะเห็นว่า กิเลสในจิตของเราจะเบาบางไปเรื่อยเราจะรู้ว่าเราละไปได้ขนาดไหน ถึงได้บอกว่าถ้าจะให้ถึงนิพพานก็ต้องไปให้ถึงที่สุดทุกข์ ที่จะถึงที่สุดทุกข์ก็มาสองอย่างก็คือว่าโดนมารมาสอบอารมณ์ แล้วเราเอาสามารถเอาชนะได้ด้วยการที่เรียกว่า เห็นตายก่อนตาย เดี๋ยวมักรวมตัวประหารแรงๆสักครั้งหนึ่ง ถ้าปฏิบัติไปนานๆเนี่ยสั่งสมไปเรื่อยๆแล้วมันจะรู้เอง ว่ามันเป็นยังไงตายก่อนตายเนี่ยพอเราปฏิบัติเนี่ยมันจะตายก่อนตายทุกครั้ง ยอมสละชีวิตได้ชีวิตได้เพราะอาศัยธรรมะเนี่ยอย่างที่ภาษิตเขาบอก พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะเพื่อพึงรักษาสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะ แล้วมีสติเกาะความรู้สึกในฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมกรรมก็ดีไปเรื่อยๆ เอาสติเกาะสัมพัญญะนะเห็นความรู้สึก เห็นในความรู้สึกไปเรื่อยๆจนชัดเจนไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นจิตใจเราโปร่งเบาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เป็นทางเดินของพระนิพพานทางพระนิพพาน ส่วนทุกข์ที่เห็นเนี่ยเป็นทางอัตตา เดี๋ยวก็เย็นบ้างเดี๋ยวก็ร้อนบ้าง ถ้าร้อนเกินไปก็ทุกข์เย็นเกินไปก็ทุกข์ มันก็เป็นไงเห็นทุกข์กับความดับทุกข์พอเราดูแล้วพอไปถึงที่สุดแล้วที่สุดทุกข์ มันก็ดับ มันไปถึงที่สุดนะ นั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป ก็มีแค่นั้นนะ ถ้าขันธ์ห้าทนไม่ได้เมื่อไรเมื่อนั้นก็ตาย เพราะนั้นนะมันเป็นตัวทดสอบเราไปเรื่อยๆว่าเราจะมีสติตรงกับสัมปชัญญะ นะมั่นคงอยู่ใน ธรรม ในธรรมหรือเปล่าคือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าไปเรื่อยๆ เห็นรูปเห็นนามเนี่ยก็เห็นธรรมมาแหละ เห็นธรรมแบบสมถะ แต่เห็นธรรมแบบวิปัสสนาก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นรูปนามเกิดดับ ไอ้ดับเพราะว่าเราวาง เราเบนสติมาอยู่ที่สัมปชัญญะปุ๊บเราก็จะไม่ยึดแต่ก่อนที่มันจะไม่ยึดเนี่ยมันก็ดึงเหนี่ยวรั้งกันก่อนเพราะการยึดมั่นถือมั่น อุปทานขันธ์ทั้งห้านี่มันมีอยู่มันสร้างสมมาอยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเล็งสติให้ตรงสัมปชัญญะปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆเหนี่ยวหนืดแล้วก็หลุดออกไป พอไปถึงที่สุดทุกข์แล้วมันก็ดับไปมันก็ปล่อยวางไป นะ อันนี้เราทำไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเราเป็นนักบวชแล้วเนี่ยมันมันไม่มีสิ่งอื่นที่จะมาเติมเข้ามาในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์มันน้อยเพราะเราปิดบัง นะเราสำรวมอินทรีย์เราเราบริโภคอาหารในพระครูปาแต่พอควรเราทำความเพียรในตัวนี้ให้ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยชัดเจนต่อเนื่องเนี่ย มันจะเผาผลาญกิเลสบาปกรรมได้ดี นะแล้วก็สู่ ที่สุดทุกข์สู่พระนิพพาน เมื่อตัด ถึงที่สุดได้แล้วก็เห็นตายก่อนตายแล้วก็ มรรครวมตัวประหาร นะใหญ่ๆแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเห็นชัดเจน